ข้อความจากพระบิดาสูงสุด สวัสดีลูกๆของฉัน ข้าพระองค์คือพระบิดาผู้สูงสุดพระบิดาของบรรดาบรรพบุรุษและข้าพระองค์จะมาวันนี้ดังที่พระองค์ทรงต้องการจะได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะพูดกับมวลมนุษยชาติ ฉันจะพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับต้นกำเนิดของจิตวิญญาณของคุณต้นกำเนิดของจิตวิญญาณของคุณและสาเหตุที่ทำให้คุณแตกแยกกันมากจิตวิญญาณเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ความไร้เดียงสาและแสงสว่างและมาจากจิตสำนึกสากลประการแรกวิญญาณล่องลอยไปรอบๆโดยไม่มีร่างกายในจักรวาลเมื่อมันถูกสร้างขึ้นในจักรวาลระบบสุริยะกาแล็กซี่ดาวเคราะห์และอื่นๆทางกายภาพเริ่มปรากฏให้เห็นในรูปแบบของสิ่งมีชีวิตสัตว์พืชและอื่นๆหลังจากที่เป็นเพียงแสงอันบริสุทธิ์มาเป็นเวลานานจิตวิญญาณก็ต้องการที่จะมีร่างกายวิญญาณจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มรู้สึกประหม่าและเริ่มมีความคิดและความรู้สึกที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับมิติพวกเขาอาศัยอยู่เป็นตัวตนในตอนแรกทุกดวงวิญญาณอาศัยอยู่ระหว่างกันอย่างสันติสามัคคีและมีความสุขเพียงแต่สร้างอารยธรรมใหม่ขึ้นทั่วจักรวาลความมืดไม่มีอยู่จริงจนกระทั่งมันเริ่มปรากฏในอารยธรรมที่มีการพัฒนามากเกินไปและก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในความเป็นจริงหลายมิติ เมื่ออัตตาปรากฏเป็นการแยกออกจากจิตวิญญาณมันนำไปสู่การทำลายตนเองของสิ่งมีชีวิตนับพันล้านมันสร้างพลังงานเชิงลบซึ่งแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในจักรวาลทำให้เกิดสงครามกาแล็กติกระหว่างผู้อยู่อาศัยคุณอาจจะอยากถามว่าทำไมความมืดจึงไม่เคยหยุดเพราะในเวลานั้นกฎสากลไม่อนุญาตให้เข้าไปยุ่งเลยตอนนี้กฎบางข้อมีการเปลี่ยนแปลงขณะนี้ Light Being สามารถก้าวเข้าสู่สถานการณ์บางอย่างและป้องกันไม่ให้ระบบดวงดาวถูกทำลายโดยสิ้นเชิง เหตุผลที่กฎสากลถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างระบบบางอย่างเพื่อรักษาสมดุลในจักรวาลในช่วงเวลาหนึ่งไม่มีกฎหมายและความโกลาหลก็แพร่หลายในหลายส่วนของจักรวาลผู้สร้างซึ่งมีส่วนร่วมในกระบวนการสร้างได้ตัดสินใจที่จะรวบรวมกฎสากลเพื่อป้องกันการสูญเสียชีวิตทางร่างกายโดยไม่จำเป็นมากขึ้นคำเตือนลูกที่รักจิตวิญญาณไม่มีวันตายเพียงแต่ถูกบังคับให้ออกจากร่างกายเท่านั้นซึ่งใช้สำหรับประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ตอนนี้เรามาพูดถึงโลกของคุณกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงดูวุ่นวายและเป็นอันตรายต่อผู้อื่นขนาดนี้ในตอนแรกที่แม่ธรณีถือกำเนิดเมื่อกว่า 6,000 ล้านปีก่อนมันเป็นดาวเคราะห์ที่สวยงามและบริสุทธิ์มากที่คุณสามารถใช้เวลาทั้งวันเพียงแค่มองดูธรรมชาติตำแหน่งของไกอานั้นอยู่ใกล้กับพอร์ทัลหลายแห่งดังนั้นจึงถูกค้นพบโดยอารยธรรมกาแล็กติกที่เป็นมิตรและไม่เป็นมิตรบางคนอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆในขณะที่บางคนอยู่เป็นเวลานาน สิ่งมีชีวิตนับพันล้านถูกส่งผ่านแม่ไกอาทุกอย่างเริ่มดำเนินไปในทิศทางมืดเมื่อมนุษย์ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกโดยแอนนุนากิพวกเขาไร้เดียงสาและไว้วางใจได้ในเวลานั้นหลังจากสิ่งชั่วร้ายที่มายังโลกนี้พวกเขาจับมนุษย์และเริ่มสร้างความเสียหายให้กับ DNA และทำการทดลองกับพวกมันจากนั้นทุกสิ่งบนโลกก็เปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเหมือนกับการไปในทิศทางตรงกันข้ามกับแสงสว่างและไปสู่ความมืดมิด จากนั้นชาวมองโกและคนอื่นๆก็ถูกสร้างขึ้นโดยเจตนาเพื่อนำความวุ่นวายและการทำลายล้างมาสู่โลกพวกเขาถูกครอบงำโดยอัตราความโลภและอำนาจอย่างสมบูรณ์พวกเขาเป็นคนกินเนื้อคนความมืดปรากฏเด่นชัดบนไกอาประเทศเชื้อชาติและศาสนาต่างๆถูกสร้างขึ้นเพื่อแบ่งแยกและควบคุมมนุษย์สันติภาพและความสามัคคีหายไปอย่างสิ้นเชิงบนแผ่นดินแม่หลังจากการสร้างระบบทาสที่ทุกข์ทรมานจากเงินทองการสูญเสียชีวิตทางร่างกายและความยากจนเริ่มครอบงำชีวิตประจำวันของมนุษยชาติ วิญญาณสูญเสียอัตลักษณ์ของตนโดยแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นใครมนุษย์แตกแยกกันและลืมวิธีการดำเนินชีวิตโดยจิตวิญญาณนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่กองกำลังแสงกาแล็กติกภายใต้คำสั่งแอชตาได้รับอนุญาตให้ปกป้องมนุษยชาติจากอวกาศโดยไม่อนุญาตให้ถูกทำลายด้วยอาวุธนิวเคลียร์ของโลกและกาแล็กซี่ทางช้างเผือกการเลื่อนระดับยังได้รับเมื่อกลุ่มวิญญาณขั้นสูงทำงานอย่างหนักและขยันขันแข็งเพื่อสร้างการสั่นสะเทือนให้กับโลกของคุณ พระเจ้ามองข้ามกระบวนการทั้งหมดเพื่อช่วยให้ขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นสำหรับผู้ที่พร้อมและใช้ชีวิตเพื่อความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณประสบการณ์เหล่านี้และการกลับชาติมาเกิดหลายครั้งดวงวิญญาณขั้นสูงจะไม่ลืมพวกเขาและจะเดินทางต่อไปสู่อาณาจักรหลายมิติที่สูงขึ้นเรื่อยๆดวงวิญญาณวัยเยาว์จะเติบโตทางจิตวิญญาณต่อไปบนดาวเคราะห์สามมิติชื่อว่าดาวเซนซ่าเมื่อสิ่งนี้จะเกิดขึ้นมันเป็นจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครในจักรวาลที่ใช้ชีวิตตามนาฬิกาเหมือนมนุษย์ การเลื่อนระดับจะแทนที่สภาพร่างกายด้วยทอร่างกายแสงเดอะเมทริกเป็นความจริงเท็จและผู้ที่เชื่อและติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการหลอกลวงและการโกหกจะหายไปพร้อมกับความมืดจิตวิญญาณของพวกเขาจะกลับไปสู่จิตสำนึกสากลเนื่องจากพวกเขาได้รับโอกาสมากเกินไปที่จะหยุดติดตามสิ่งที่เป็นลบและคิดลบกับตัวเองแทนที่จะหันไปหาและติดตามแสงสว่างพวกผู้รับใช้แห่งความมืดจะถูกถอดออกจากวิญญาณของพวกเขา กระบวนการเลื่อนระดับนี้จะเสร็จสิ้นโดยไม่มีความล้มเหลวใดๆขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติกลูกๆของฉันโปรดยอมรับความรักอันสูงสุดของฉันด้วย วิญญาณคือแสงสว่างที่แผดเผาความมืดพระบิดาสูงสุดถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกสเอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็